สวัสดีครับพวกเกม Black Server นะ เล่นตัวละครที่มีชื่อว่า ไฮโยจินนะ <coughs> ก็สายหมัด กรงเล็บ น่าจะเล่นรูที่ป่า ไม่ก็ทิว ถ้าเล่นรูป่าได้ก็ดี เพราะว่ามีหนัง กับคนนก แต่ถ้าเล่นไม่ได้ก็ต้องเล่นทิวเขาอะ
準備はできましたか？では、頑張って生き残ってください。
ก็จะเป็นนี้เซตนี้
今からの殺生が
เซบาเกาะเล่นเล็บ
無駄になりませんように。
เล็กรอสี
神様。
แสดงว่าไม่มีโอเค อันนี้ก็ถ้าเล่นรูนี้ก็อัญมณี2เหมือนเดิมครับ เพราะว่าทำเสื้อกับทำหัว เดี๋ยวนะถ้า
ボール戻ってきます。
เกมมา จะเล่นหนักถึงไหนเนาะเกม
誰かが死亡しました。
เขาโดนไล่ที่ไม่ได้ ที่จริงถ้าได้นี้เสร็จปุ๊บก็ไปโรงเรียนต่อนะ หรือว่าไปโรงงานก็ได้ ถ้าได้โรงงานก็ดี แต่ว่าโรงงานส่วนใหญ่มันจะมี กรรไกรน้อยครับแค่2ชิ้นเอง
神
โอ้พระเจ้า ตายปะเนี่ย
私を恨まないでください。
เจอพอดี อย่างน้อยก็รอดครับ โอเค เราค่อยไปโรงงานต่อ ไม่มี โอเค เนี่ยเราก็เก็บเครื่องประดับ ลูกแก้วมาเพื่อที่จะไปสารกลาง นี่ก็เล่นรูท เหล็ก <coughs> เหล็ก2แล้วก็อันนี้1โอเค ที่จริงไปสถานีดับเพลิงก็ได้นะครับ โอเค เพื่อที่จะไปหาแบตเตอรี่ โอเค คุณก็ได้นี้มา เป็นไง โอเค อันนี้ก็ไว อันนี้ก็หาผ้ากับหาพัด ถือว่าเป็นรูทหนึ่งที่ไวมากๆ
神様があなたをここに導いてくれたんですね。
เขาจะโมงจริงดิ ไม่โมงหรอก ถ้าโมงก็บ้าไปละ แล้วก็หา มีค้อน แล้วก็มี รองเท้า <coughs> โอเคก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็รอนกเลยครับ
最初の禁止区域が
เริ่มเวฟมาก็ได้นก
業が戻ってきました。
ก็ต้องเอากันแทง
業が戻ってきました。
เราไล่มนต์ไป
私を恨まないでください。
เขาคงไม่บอกกับเราแล้ว เย่ เนี่ยได้ดีเลยนะจริงๆ นี่เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราหาโอ้ไฟแช็ก เดี๋ยวเราหาเข็มครับ ถ้าได้เข็มก็ดี แก้วก็เก็บมา2เลยอะถ้าเจอเยอะก็เอามาเยอะ เจอไหม เข็ม น้ำมันก่อนมานะเดี๋ยว ไม่งั้นต้องไปนี่ก่อน เดี๋ยวไปบึงก่อน เพราะว่า
業が戻ってきました。
โอ้เจอพอดีด้วยนะเอากระดองเต่ามาก่อนก็ได้ โอเคขอบคุณครับ
私
เจสัตว์เกิดพอดี สวยงามได้ของมาดี ต่อไปสุนัข
お葬式の準備は済ませております。
ก็สุนัขล่าเนื้อ ก็ต้องเกิดละ ช่วงนาทีที่ 45 วิก็คือสัตว์เกิดหมดแล้วนะครับ เอ๊ะ ไม่ได้แย่ เอ๊ะไม่น่าได้ละไม่เป็นไร
業が戻ってきました。
ตายไหม ไม่ตาย เหลือกันแทงก็กันแทง
業が戻ってきました。
โอ้ติดติกา2รอบอ่ะให้โอกาสหน่อยได้ไหม
2回目の禁止区域が設定されました。
โอเคสัตว์เสียงศัตรูอยู่ใกล้
業が戻ってきました。
โอ้โหไม่ให้โอกาสเลย
業が戻ってきました。業が戻ってきました。業が戻ってきました。お葬式の準備は済ませております。
คนเยอะมากบอกเลย ปิดด้วยนะเนี่ย ใครๆก็ชอบเล่นรูธนูคิวปิดอะ มันเป็นธนูที่ง่ายมากเลยนะ จริงๆ โอเค หาไฟแช็กแล้วก็น้ำมันโอ้ยไอ้ ได้เวลา2อยู่ๆก็กระเด้งคืออะไรเกมตะกะเกมงงมากเลย <laughs> ผมอยากงงกับเกมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อยากจะเด้งก็เด้งเนาะเกมเอ้ยอย่างนี้เหรอ โอเคกินหมดละแต่น้อยเขาก็ไม่ได้ละ ไม่มีอะไร แล้วก็ไปแจมนะนิดนึง
業が戻ってきました。
มีอะไรกลับ ไปได้สัตว์ เอาจริงดิ โอ้ยเนาะเจอแต่ เดี๋ยวนะคิดก่อน คิดอยู่สักวัน คิดไม่ได้คือ ไม่ คิดอยากจะคืน โอ้แต่มาจะนำมาเนี่ยเล่นไล่ตีอย่างนี้
神様、業が戻ってきました。
มาจะขนาดนี้
私を恨まないでください。
เจอเปล่าปลา โอ้ย ช่างมันเถอะ
3回目の禁止区域が設定されました。
お葬式。業が戻ってきました。神お葬式の準備は済ませております。業が戻ってきました。
เฮ้ย โดนสองไม่ไหวแล้วดาบาลา
業が戻ってきました。
โอ้เกมมันก็น่ารักจริงๆเลย
ファーストキル。
เออ ตายไปซะ อย่าขนาดนี้มากนะ
神様があなたをここに導いてくれたんですね。
โอ้ แล้วสัตว์เพิ่งเกิด ผมก็ไม่เจอ
業が戻ってきました。
โอ้โห เก่งอ่ะ สัตว์จ๋า
4回目の禁止区域が選定されました。
เป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกันโห
業が戻ってきました。
ダブル最終生存者3人です。
ไม่เจ เดี๋ยวรักษาก่อน <coughs> โอ้ยเนาะ สัตว์ใหญ่น่าจะเกิดละ เฮ้ย ไอ้ ได้เวลา ได้เวลา หมุน เกม เบื่อ เบื่อมากๆกับการที่แบบว่าจะหมุนก็หมุนนะ <laughs> ดูเกมมันเล่นกับผมดิ จะให้ผมเล่นยังไงอะลูก ผมยังเล่นไม่ได้เลยนะเกมถ้าเกมเล่นกับผมอย่างเงี้ย อุ้ย อย่าบอก โอ้โห เก่งจัดๆ ยังไม่มีใครได้เจ๊เขียวเลยนะ โอ้โห มันตายแล้ว อ๋อ <laughs> ผมเดินหาอะไรอ่ะ อยากจะร้องไห้มากเลย ไม่แล้วหมีก็ไม่เกิด อะไร
業が戻ってきました。
ขอร้อง เจอไหม
5回目の禁止区域が設定されました。
業が戻ってきました。私を恨まないでください。
โอ้โห คือต้องทำใช่ไหม มาทำมา ถุงมือกับเหล็ก หาเหล็กก่อน
カムちゃん、お葬式の準備は済ませております。
เอ๊ะ อย่างน้อยก็ได้มาอ่ะคิดง่ายดี โอ้ แล้วเหล็กจะเจอไหมตอนเนี้ย
お葬
อย่าดูเกมมันเล่นกับผมดิ
業が戻ってきました。
โอ้ ยรำคาญนะเนี่ย <laughs> ดูไหมคืออะไรนะคือผมเจอของแล้วมันก็มา เฮ้ย <laughs> มันน่าถอดหายใจจริงๆ แล้วเขาก็ตีฟรี
カムちゃん。
ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆก็ได้นี่แล้วกัน โอเคเจอแล้ว
6回目の禁止区域が選定されました。
เกมเลเวล18แล้ว ที่รอเดี๋ยวหาน้ำนะ
カム
โอเค หาน้ำ แค่ตัวเดียว ไปก่อน แม่ง timing ทุเรศมาก <coughs> ไม่รู้จะเจอนี่หรือเปล่า อ๋อเขาตายอุโมงค์นี่หว่าไม่ได้ไงก็ต้องเล่นนี่
最終生存者2人です。
เจออีกไหม ไม่เจอไม่เป็นไร เขาได้นี่ไปละ
7回目の禁止区域が選定されました。
แล้วสั้นนก
お
เอ๊ะ เดี๋ยวนะก็โอเค
神様があなたをここに導いてくれたんですね。
skill พื้นที่เรายังไม่ใช้นะ เราใช้จนกว่า
業が戻ってきました。
เขาเหมือนหานกไอ้อีกา ผมคิดนะ ชนะนะครับ ฮโยจินเป็นตัวละครที่ late game แรงมากๆตัวหนึ่งเลยนะ
お葬式の 準備を済ませております。
ยิ่งถ้าเล่น rune แดงก็เก่งมากๆเลย <coughs> สัตว์เราก็ได้หมดแล้ว ไม่น่าเหลือแล้วละ ที่เหลือเราไม่รู้ว่ากิ่งไม้จะเจออีกป่ะ อาหารก็ไม่ถือว่าอาหาร tier ใหญ่ไม่เยอะนะ มีแต่ tier เล็กนั่นน่ะ คีโอ
業が戻ってきました。
トリプルキール。
โอเค ก็ประมาณนี้ อะไรนะ โอ้ย เจอเข้าไปก็เซ็งเหมือนกันนะผมอะโอเค เดี๋ยวผมพักแล้วครับ โอเค อะไรอ่ะ เน็ตมันหมดอารมณ์เล่นตรงมัน RTT อ่ะ คือเซิร์ฟเวอร์มันหมุนอ่ะ คือแบบ มันหมุนจนผมหมดอารมณ์เล่น <laughs> หนอ มันไม่ใช่ ping อ่ะ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ